สวัสดีครับผม Besperz ไปเหมือนเดิม
見ろよ。どうだ。
อะไรวะน่ะ มาเปล่ามาเปล่า16ก็กลัว เอ้า อะไรเนี่ย
見たか、悟空様の実力を。
มาเอาใหม่
高いてめえ。
เอ้า นี่ยังนี่
見ろよ。
เขาเก็บรอบเหรอ
てめえ。どうだどうだ。
อย่า เซนดี้อย่า กบอะไรนักหนาวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยชิบหายชิบหาย มึงทำอะไรทำอะไรกู ทำอะไรกู
これに限る。
เอาไปเลย เอ้ย เอาเล็กน้อย ตีกันโดนไปได้เนี่ยนี่แน่ ไอ้
見たか、悟空様の実力を。